สวัสดีครับ ปั่นไปทั่วทีป ปั่นจักรยานท่องเที่ยว ประเทศลาว เวียดนาม และกัมพูชา วันนี้เราปั่นออกจากสะหวันนะเขต เพื่อไปสักการะพระธาตุอิงฮัง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนลาวและคนต่างชาติเคารพนับถือกันมาก ต่างเดินทางมาสักการะขอพร ด้วยเป็นสถานที่ยอดฮิตที่ไม่ควรพลาด อีกทั้งยังมีตำนานการสร้าง ที่เล่ากันว่าเป็นพระธาตุคู่แฝดกับพระธาตุพนม และเป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุส่วนกระดูกสันหลังอีกด้วย ไปเที่ยวด้วยกันนะครับทุกท่าน แซ่บบ่ล่ะ
ถ้าถ้าอ่านนะ
อืม
มาจิ้มนำกัน
หมกม่วงอะ
มะม่วงบางๆเลย
โอ้ คือเป็นแต่
จิ้มรสอ่ะนี่บ่เผ็ดดอก
คือเป็นไอ้ส้มแซ่บเอ้ย
สบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดี
สบายด
ี
บ้านทง
แม่แล้ว
เมืองอุทุมพร
แข็งสวรรณเขต
แขวงสะหวันนะเขต ขายเขาเงินไทยกระจายได้ รับยืนบ่ อันนี้เมือง อาสะพังทองแขวงอาหารเช้ามื้อนี้ครับ สบายดี ช้างข้างทางครับ ข้าวเหนียวร้อนๆ ปลาดุก หมูย่าง โอ้ ข้างในย่าง ย่างยังยงในเสริมด้วยไข่ทอดครับ เขตเศรษฐกิจพิเศษสะหวันนะเขต สวัสดีครับ วันนี้วันที่ห้ามีนาคม สองห้าหกเจ็ด ออกจากสะหวันนะเขต เราจะไปพระธาตุอิงฮังครับ มากับโกใหญ่เชียงแสน อยู่ข้างหลัง ตามคำเรียกร้องครับ อยากเห็นบรรยากาศการปั่น ปกติผมก็ไม่ค่อยถ่ายตัวเองเท่าไหร่แล้วครับ เพราะว่ามันอันตราย โกใหญ่เชียงแสนครับข้างหลัง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามตลอดมานะครับ สวัสดีครับ ลาวเป็นประเทศที่มีประเพณี ศิลปะ วัฒนธรรม ศาสนา รวมทั้งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนาจำนวนมาก สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีผู้คนเดินทางมาเพื่อสักการะขอพร ทั้งชาวลาวและชาวต่างชาติ และเป็นสถานที่สำคัญยอดฮิตที่ไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาด ก็คือพระธาตุอิงฮัง พระธาตุอิงฮัง ตั้งอยู่ที่แขวงสะหวันนะเขต ห่างออกไปทางทิศเหนือประมาณ สิบ กิโลเมตร เป็นพระธาตุเก่าแก่ที่คนลาวนับถือกันมาก ด้านบนของพระธาตุเป็นทองคำแท้หนักเกือบครึ่งกิโลกรัม ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม สูง ยี่สิบห้า เมตร พระธาตุอิงฮังมาจากคำว่าพิงรัง หรือพิงต้นรัง ซึ่งก็คือต้นรังที่พระพุทธเจ้าได้ทรงเสด็จพักรับบาตรที่เมืองศรีโคตบูรณ์ พระธาตุอิงฮังสร้างขึ้นโดยพระเจ้าสุมินทราชในพ.ศ. หกร้อย ในสมัยอาณาจักรโคตบูรณ์ อีกแหล่งระบุว่าสร้างพ.ศ. สี่ร้อย เล่าลือกันว่าพระธาตุอิงฮังเป็นพระธาตุคู่แฝดของพระธาตุพนม ตามตำนานพระธาตุพนมในอุรังคธาตุกล่าวว่า พระธาตุอิงฮังสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้า เมื่อคราวเสด็จไปเยี่ยมเยือนพระศรีโคตบูรณ์ ซึ่งในตำนานกล่าวไว้ว่า สมัยหนึ่งในปัจฉิมโพธิกาล พระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระอานนท์ได้เสด็จมาที่พระบาทเวินปลา ซึ่งอยู่เหนือเมืองนครพนมในปัจจุบัน ได้ทรงพยากรณ์เมืองรุกขนคร ซึ่งก็คือนครพนมนะครับ และได้ประทับแรมที่ภูกำพร้าหนึ่งคืน รุ่งขึ้นเสด็จข้ามแม่น้ำโขงไปบิณฑบาตที่เมืองศรีโคตบูรณ์ พักอยู่ที่ร่มต้นรังต้นหนึ่ง ภูกำพร้าที่กล่าวถึง ก็คือที่ตั้งของพระธาตุพนม ตรงตำแหน่งต้นรังที่พระพุทธเจ้าพักรับบาตร ต่อมาได้มีการสร้างเป็นธาตุกู่ ในสมัยพระเจ้าสุมินทราช ภายหลังได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนกระดูกสันหลัง มาประดิษฐานไว้ในกู่ธาตุ หรือ พระธาตุอิงฮังนั่นเอง แต่จากข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์และโบราณคดี พระธาตุอิงฮัง สร้างขึ้นในยุคที่เมืองพระนคร หรือนครวัดเรืองอำนาจ พระธาตุอิงฮัง ถูกดัดแปลงให้เป็นเทวสถานของชาวฮินดู มีการก่อสร้างเพิ่มเติม ในหลายส่วน ให้ออกมาเป็นแบบ ศิลปะฮินดู รวมทั้ง สลักรูปนูนต่ำจำนวนหนึ่ง พระธาตุอิงฮังได้รับการปฏิสังขรณ์ ในปีพ.ศ. หนึ่งแปดเก้าสอง โดยเจ้าฟ้างุ้ม จากนั้นในสมัย สมเด็จพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ทรงย้ายเมืองหลวงของล้านช้าง จากหลวงพระบาง ไปก่อตั้งเป็นนครเวียงจันทร์ ทรงโปรดเกล้า ให้บูรณะพร้อมดัดแปลงพระธาตุอิงฮัง ให้กลับไปเป็น ปูชนียสถานของชาวพุทธดังเดิม รวมทั้ง สร้างยอดพระเจดีย์ใหม่ ให้เป็นศิลปะแบบลาว หลังจากนั้น มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ในอีกหลายสมัย แต่คงรูปลักษณ์ในปัจจุบัน หลังพ.ศ. สองสี่เก้าสอง ได้รับการบูรณะอีกครั้ง โดยมีการสร้าง ขยายอาณาบริเวณพระธาตุ ให้แผ่กว้างออกไปอีก รวมทั้ง สร้างประตูโขง และกรมเรียนหรือระเบียงคด โดยรอบสร้างศาลาโรงธรรม โอ้ เว้าคือจังข่อยเนี่ย คนบ้านเดียวกันตัวนี้
แม่แล้วเว้าในใดก็ได้
แม่นแล้ว
ลาวกับไทยเว้าในใด
โดย
คนแข่งสวรรณเขตเว้าคือกันนั่น
ก็ได้ เว้าคือกัน
เหมือนกัน
แล้ว
นั่นแหล้ว
คือกันเว้าคือกัน
แม่นแหละเว้าคือกัน
นี่
เฮาเฮาก็อย่าเว้าโดยเฮาก็ว่าจ้า
เจ้าหรอวะ
จ้า
โดยแม่ใหญ่ข่อยก็เว้า
ครับ
โดยโดย
โดยบ่
โดย
บ้านทงเมืองอุทุมพร
เมืองอุทุมพร
เมืองอุทุมพร
โดย
แซ่บบ่ล่ะ
ถ้าถ้าอ่าอ่านนะ
อืม
ไม่จิ้มนำกัน
บักม่วง
มะม่วง ใช่บางๆเลยนี่
โอ้คือเป็นแต่
จิ้มรสอ้ายนี่บ่เผ็ดดอก
คือเป็นไอ้ส้มใช่
สีชื่นตา
ไอ้เหี้ย
อร่อยบ่วะอร่อยไหม แซ่บหลาย
จ้ำอยู่ว่าปลาแดก
อื้อหือ
เป็นปลาแดก
เอายังมาขาย
ขายหน่อไม้ขายกระปูขายกบ หามาได้แล้วก็มาขาย
อันนี้ยังเนี่ย
เฮ็ด
เห็ด
เครื่องแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เนี่ย
อันนี้หน่อไม้สองถุง
นี่เครื่องแกงหน่อไม้อันนี้เขาเขากำบ่
อันนี้มันข้าวกำ
เขากำ เขากำถุงเท่าไหร่
ถุงละสามพัน
ข้าวกำ อันนี้บักแตงห้าง
บักแตงห้างกระทงละสามพันคือกัน
ฮะ
สาวคือกัน
หัวยังไง
หอยบัวหอยเบา
หือ
หอยบัว หอยอยู่กับได้อ่ะอยู่นี่นี่
หอยเขากับ
หัวหอย
ถุงละสิบพัน
เอาเดี๋ยวมีแม่น้ำเดี๋ยว
ฮะ
บ่บ่มีน้ำ
อยู่ในน้ำ
แห้งแบบนี้ละบัว
อยู่ใน
อืม น้ำหง
น้ำบกหอยแบบนี้นะไว้ดนก็ได้น้ำแห้งแล้วกลัวเอา
กลัวเอาอืม
หอย
ทงหน้าบ่
ทงหน้า
บ้าคือได้หลายเนาะ
ไปแล้วขัวตามให้นา ขัวกลางทงนา
อืม เจ้าคือคือจังเบาคือมันข่อยนะ
เอา
ฮะมันคนบ้านเดียวกันบ่
แม่แล้วบ้านนะ
<laughs>
คนบ้านเดียวกัน
อืม ว่าคือข่อยเลยเนี่ย
อยู่จังหวัดใด
อืม
อยู่จังหวัดใด
จังหวัดใดอ่ะ
กาฬสินธุ์
โอ้ใกล้ๆนี่แล้ว
แม่นบ่
เนียงนี่แม่นะ ไทยเฮา
เจ้าอยู่บ้านไหนล่ะ
ลาวแล้ว
คนลาวนี่แล้วเฮา
อ๋อคือบ่คือข่อยนะบ่คือกัน
ได้เบิด
คือกัน
ลาว
<laughs>
เว้าได้
คันบ่มีโดยมีเจ้า
ฮะ
คันบ่มีโดยมีเจ้าเขาเว้าค้าขาก็คืออ้าย
โดยเขาหน่อย
อ่าโดยนี่เป็นลาว
เออ
เจ้า
เออ
เป็นไทย
เออข่อยก็เว้าจ้อไม่ใช่ข่อยก็เว้าโดยโดย โดย เพิ่นบอกก็พากันโดยเขาหน่อย
คนกาฬสินธุ์คน อุดรคนมาแต่ลาว
ฮะ
ขอบใจเด้อขอบใจเป็นเป็นบ่แล้วบ่ทุกยาแล้วบ่
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ไม่ใช่ก็ยี่สิบ
เงินเงินเงินลาวเหรอ
เงินลาวขวดหนึ่งสิบสาม
สามอันเนี้ย
อันนี้สิบสอง
อืม ถ้าเป็นเงินไทยล่ะ
ยี่
ยี่สิบ
มันก็เลยก็เลยแต่ เออเป็นเงิน
เงินไทยกระจายได้รับยืนบ่
จ้า
อันนี้เมือง
เอออาจจะพังทอง
อาสะพังทองแขวง เซสินสร้อยครับ ตอนนี้น้ำแห้ง ที่เมืองพะลานไชยแขวงสะหวันนะเขต เรากำลังจะข้ามขัว สินสร้อย ห้าโมงกว่าแล้วครับ เมืองพะลานไชยครับ ก่อนจะเข้าตัวเมือง แม่ วันใกล้จะตกดินที่ ทุ่งนา เมืองพะลานไชยแขวงสะหวันนะเขตครับ นี่หน้าแล้งพอดีครับ บรรยากาศยามหน้าแล้ง สะหวันนะเขตเคยไปบ่ล่ะ บ่เคยไป โอ้อยู่แต่อยู่เนี่ย เมืองพะลานไชยครับกำลังเข้าไปหาที่พัก เข้าใกล้ถนนหน่อยจะได้เงียบๆถนนเสียงดังครับอาจจะนอนไม่หลับ เอารถมาก่อน วันที่ห้ามีนาคมสองห้าหกเจ็ด จะหกโมงแล้วครับ ใช่ใช่ ทำไม่ดี สบายดี สบายดี เย็นสบายบ่ สบายดี เย็นสบายบ่ เจ้าห้องพัก สองเตียง สองเตียง ห้องห้องจักระจักจักพัน โอ้ดูดูดูห้อง ไปกินข้าวบางไหนนี่
อยู่นอก
เราไปกินข้างนอกกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ